นักท่องเที่ยวจีนทะลักเที่ยวไทยช่วงตรุษจีน ที่พักโรงแรม ธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่คึกคัก นางสาวพัชร์ศณัสม์ อัศวชัยโสภณ กรรมการผู้จัดการโรงแรมแกรนด์จอมเทียนพาเลซได้กล่าวว่า ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้พัทยาคึกคักมาก พัทยายังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในห้าของประเทศไทยที่มีนักท่องเที่ยวจีนให้ความสนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว โรงแรม สี่ถึงห้า ดาวได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับนักท่องเที่ยวจีน โรงแรม สาม ดาวก็มีเข้าพักบ้างแต่ไม่สูงมากเกินไป ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีนปีนี้จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีเงิน โดยตรุษจีนปีนี้ยังคงเป็นตัวเลขเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาเป็นเท่าตัว กลุ่มลูกค้าจะมีการจองโรงแรม สี่ถึงห้า ดาว และจะเข้าพักอยู่ประมาณ สอง คืน ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยาจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาจากสุวรรณภูมิ ซึ่งบางกลุ่มก็เช่ารถตู้มาท่องเที่ยวพัทยา แต่กลุ่มเหล่านี้มีการใช้จ่ายสูง ส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ยังไม่ค่อยตอบรับมากเท่าไหร่นัก เนื่องจากวิถีการท่องเที่ยวในสมัยนี้ได้เปลี่ยนไป การแข่งขันทางออนไลน์มีสูงขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวจีนสามารถเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะออกเดินทางจากประเทศจีน ซึ่งพัทยาหล่นไปติดอยู่หนึ่งในห้าของเมืองท่องเที่ยว เนื่องจากพัทยาไม่มีไฟล์บินตรง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเดินทางท่องเที่ยวภูเก็ตเชียงใหม่ ซึ่งมีไฟล์บินตรงและสามารถเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวได้เลย ส่วนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวพัทยา ส่วนใหญ่จะมาที่จากที่กรุงเทพมหานคร แล้วค่อยเดินทางมาพัทยา นักท่องเที่ยวจีนยังอยากเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเมืองพัทยา เนื่องจากมีการจัดงานตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มีการแสดงเชิดสิงโต ซึ่งเป็นการแสดงที่หาดูได้ยาก และเป็นที่ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในพัทยา ช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้มียอดจองโรงแรมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโซนใจกลางเมืองพัทยามียอดจอง เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกอบการในปีนี้ยิ้มออก แต่ก็ยังคงต้องรอดูสถานการณ์หลังเทศกาลตรุษจีน ซึ่งอย่างไรก็ตาม ไม่มีการจัดงานเทศกาลอะไรที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ในช่วงนี้ผู้ประกอบการดีใจขึ้นอย่างแน่นอน
ที่ท่องเที่ยวในพัทยาเป็นยังไงบ้างครับ พื้นที่นี้คึกคักไหม
คึกคักมากค่ะ อย่างที่ว่านะคะว่าพัทยาก็เป็น destination หนึ่งที่ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยค่ะ ที่คนจีนยังสนใจที่จะมาอยู่นะคะ เท่าที่สอบถามกันเนี่ยในโรงแรมส่วนมากจะเป็น สี่ถึงห้า ดาวได้รับการตอบรับค่อนข้างดีดีจริงๆนะคะ ส่วน สาม ดาวก็มีบ้างค่ะประปรายมันยังไม่ได้รับการตอบรับสูง อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่เข้ามาในพัทยาในประเทศไทยช่วงนี้นะคะ มีกำลังซื้อเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีเงินแล้วก็มี high-end นิดนึงอะค่ะ
หนึ่งคาดว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ มีเงินสะพัดมากกว่าเท่าไหร่
ถ้าคาดเป็นตัวเลขอะคงไม่สามารถคาดการณ์ได้มากนะคะ แต่มั่นใจว่ามากกว่าปีที่แล้วเท่าตัวหนึ่งแน่นอน เท่าที่สอบถามทางเอ่อเอเจนต์ออนไลน์ต่างๆนะคะ การเติบโตของการจองทาง โอ ที เอ เนี่ยมากกว่าเท่าตัว เรียกได้ว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ที่โตขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่จองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่จองในกลุ่มลูกโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวนะคะ แล้วก็การอยู่เนี่ยอยู่ประมาณแค่สองคืน นั่นหมายถึงว่าพัทยาเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ผ่านมาจากสุวรรณภูมิซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ใช้รถส่วนตัวหรือว่ารถตู้เป็นสัดส่วนมากนะคะ ก็คือมาเป็นกลุ่มเล็กย่อย แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์การใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ส่วนเป็นทัวร์นั้นยังไม่ค่อยได้รับการตอบรับมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังซื้อหรือว่าวิถีการท่องเที่ยวณสมัยนี้ค่ะได้เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็การแข่งขันทางออนไลน์มีค่อนข้างสูง ฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาได้ตั้งแต่ก่อนออกนอกประเทศเลย ฉะนั้นเนี่ยการตอบรับทางด้านออนไลน์เนี่ยมีเห็นได้ชัดเลยว่าประเทศไทยยังเป็นแหล่ง ดึงดูดของนักท่องเที่ยวจีนได้แน่นอน แต่เท่าที่ถามมานะคะ ทางพัทยาก็อาจจะไม่ได้ติดหนึ่งในสามนะคะ อาจจะตกไปอยู่ในลำดับที่ สี่ถึงห้า เพราะว่าอาจจะติดเรื่องของเอ่อ flight เครื่องบินสายเอ่อ direct flight อะค่ะที่ลงภูเก็ตแล้วเที่ยวได้เลย ลงเชียงใหม่แล้วเที่ยวได้เลย ส่วนของเราอาจจะต้องผ่านในทางสุวรรณภูมิมาก่อน พักที่กรุงเทพแล้วถึงมาที่พัทยานะคะ แล้วก็ได้สอบถามมาอีกอันนึงที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกพัทยาก็เพราะว่าเรามีเทศกาลต่างๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเทอร์มินอลเซ็นทรัลนะคะ ก็ได้จัดเชิดสิงโตขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นที่ดึงดูดเพราะว่าเท่าที่สอบถามมาเนี่ยทางประเทศจีนเนี่ยบางที่เขาไม่จัดกันแล้ว หรือคือหาดูยากอะค่ะในการเชิดสิงโต ก็ยังเป็นอนุรักษ์เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นที่ดึงดูดนะคะของประเทศไทยที่ยังจัดคงอนุรักษ์การเชิดสิงโตต้อนรับปีใหม่ของจีนในหลายๆพื้นที่ค่ะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ทางโรงแรมมีการยอดจองเท่าไหร่
ช่วงนี้นะคะหลาย ๆ โรงแรมก็ยิ้มออกค่ะ เพราะว่าได้ยอด occupancy เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นที่ในโซนใจกลางเมืองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย เลยในช่วงตรุษจีนนี้ค่ะ ก็ยิ้มออกได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอลุ้นหลังจากตรุษจีนไปแล้วนะคะ ว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวการเข้าพักของเราเนี่ยยังมีตัวเลขที่ดีใจอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ยังเทศกาลนะคะ ต่อให้ไม่ได้มีการกระตุ้นอะไรมากมาย นักท่องเที่ยวที่เป็นเชื้อสายเชื้อสายจีนไทยอะค่ะ ก็ยังท่องเที่ยวในช่วงนี้อยู่ แต่ถามว่าตอนนี้ดีขึ้นไหม ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
News24 อัมพรแสงแก้วภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน